ครับก็สวัสดีทุกคนครับก็ผม BLACKอีเกิ้งเคยวันนี้เราอยู่ในเกม Red Alert 2 กันนะครับวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกมนะ แต่ผมจะมาอัปเดตข่าวสารครับ หลังจากที่ผมได้ไปเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งครับ อันนี้อยู่ในกลุ่มของ Red Alert Support Thailand เนาะ นี่ครับเขาแชร์โพสต์มาว่า อันนี้เป็นบริษัทเป็นตัวกราฟนะครับ อันนี้หลายคนอาจจะคุ้นชื่อก็คือบริษัทที่ทำการ remaster เกม Command ภาคแรกไปนะครับ ที่ทำให้ภาพสวยขึ้นเนาะ บริษัทนี้คือรับงานจาก EA มาทำครับ บริษัทนี้เขาได้ทำการแชร์โพสต์ของบุคคลคนหนึ่งครับ อันนี้ที่เขาโพสต์ในกลุ่ม Artist Game Lover นะครับ เหมือนกับเขาเปิดโหวตครับว่าคนส่วนใหญ่อยากให้เกม Red Alert 2 นั้นมีการ remaster หรือว่ารีเมคครับ อันนี้ผมจะอธิบายครับว่า remaster กับรีเมคนี่ต่างกันยังไงเนาะ การ remaster คือการที่ทำให้ภาพเกมสวยขึ้นครับ โดยที่จะไม่ไปรบกวนพวก engine เกมหรือว่าเทคนิคการเล่นต่างก็ยังใช้meta เดิมว่าโมเมนตัมเดิมในการเล่นครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมยกเว้นภาพที่สวยขึ้นแค่นั้นเอง อันนี้คือการ remaster ครับ แต่การรีเมคก็คือการสร้างเกมเล่นเลยขึ้นมาใหม่ครับ โดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เขาอาจจะมีการ add เทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่นพวกรถถังพวกอะไรเข้าไปในเกมก็ได้ครับ แล้วก็ทำกราฟิกให้สวยขึ้น อันนี้คือการรีเมคครับ หรือว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนengine เกมไปเล็กน้อยครับ อย่างเช่นทำให้มันสมัยใหม่ขึ้นนั่นเองอะเอาง่ายๆ อธิบายง่ายคือการทำให้เกมมันเป็นเกมสมัยใหม่ขึ้นเนาะ ภาพสวยขึ้น แต่ว่าอาจจะได้กลิ่นอายของเกม Red Alert 2หรือว่าไม่ได้กลิ่นอายของ Red Alert 2ไปโดยสิ้นเชิงอันนี้เราก็ไม่รู้เนาะ เรามาดูครับโพสต์นี้ได้รับความสนใจอย่างมากครับ ไม่รู้ว่าเป็นการโยนหินถามทางหรือเปล่าครับไปยังบริษัท เจ้าของเกมเนาะของ EA เอง เรามาดูครับ อันนี้มีคนให้ความสนใจเยอะมากครับ อยู่ที่ 572 เลยนะครับ มีการโหวตกันครับเรามาดูครับว่าคนส่วนใหญ่อยากให้รีเมคหรือว่า remaster กันนะครับ เรามาดูโอ้โหมีคนอยากให้รีเมคครับ 364 คนแล้วก็ remaster 201 คนนะครับ อ้าวเราจะอาจจะได้เห็นเกมใหม่หรือเปล่าครับ อันนี้ต้องมารอดูครับว่าบริษัท ต้นทางเขาจะทำไงครับ เขาจะสนใจแนวคิดนี้หรือเปล่าครับ โอ้แต่ผมว่าน่าสนใจมากนะ แล้วก็มีในเพจของ Command ครับนี่ครับเขาก็ทำการแชร์โพสต์นี่เหมือนกันเนาะเขาไม่แชร์เขาดึงภาพมาโพสต์เลยว่า คนส่วนใหญ่อยากให้ทำการ remaster ว่ารีเมคอูเพจนี้คนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็เปิดโหวตเยอะมากกันครับ ส่วนใหญ่ก็ไปแนวทางการรีเมคมากกว่าเนาะมากกว่า remaster อยู่ดีครับ อูน่าสนใจครับ แต่ก็ผมเลื่อนมาดูนี่ครับ เห็นภาพนี้แล้วมัน โอ้อยากให้มีจริงๆเนาะอันนี้น่าเป็นการเขาออกแบบ 3D ไว้เฉยเนาะ นี่ครับ ภาพสวยนะครับตัวนี้ ถ้ามีการ remaster ภาพน่าก็น่าจะเป็นประมาณนี้เนาะ น่าจะสวยขึ้นครับ ดูครับอันนี้เป็น MCV เนาะรถถังใหญ่ครับ โอ้ภาพสวยเนาะอันนี้โรงแร่ครับ โอ้อยากได้ว่ะอยากให้มีแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็น 3D ที่เขาทำขึ้นเนาะ อันนี้ Weather Storm นะครับ เมฆไฟฟ้านั่นเอง อันนี้ท่าเรือว่ะ อู้น่าสนใจนะครับทุกคน อันนี้ลงปั๊มตังเนาะ ถ้าได้แบบนี้ก็โอเคสิครับ อันนี้ถ้าทำการ remaster ผมว่าเกมก็น่าจะออกมาประมาณแนวนี้เนาะ ถ้า remaster คือปรับภาพให้สวยขึ้นครับ อู้อันนี้ลงรถป่ะ อันนี้ลงซ่อมเนาะ ผมก็อยากให้มีเหมือนกันนะ ใจนึงก็อยากให้ remaster แล้วก็ใจนึงก็อยากให้รีเมคไปเลย ถ้ารีเมคผมกลัวว่ามันจะเป็นอารมณ์แนวคล้ายๆกับเกม Red 3นี่สิครับ ถ้าทำการรีเมค แต่ถ้า remaster ภาพก็จะสวยขึ้น แล้วก็ engine เกมก็เหมือนเดิม อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าผู้พัฒนาเขาจะสนใจหรือเปล่าครับ แต่ถ้ามีจริงนี่ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ โอ้ผมได้ไปอ่านความคิดเห็นส่วนใหญ่มาแล้วครับ นี่ครับความเห็นเนาะ ส่วนใหญ่เขาบางคนก็บอกว่าเขาจะให้ทำการ remaster มากกว่า เพราะว่าเขากลัว รีเมคแล้วมันเป็นอารมณ์คล้ายๆกับ เกม Red Alert 3 ครับ ก็คือจบเห่แล้วครับเกม Red Alert 3 พอสร้างขึ้นมาปุ๊บ ไปไม่รอดครับ ก็อย่างว่าครับ Red Alert 3 มันทิ้งกลิ่นอายของ RA2 ไปเลยครับ ไม่เหมือนเดิมครับ เล่นยังไงก็ไม่ใช่เกมแนวอันนี้ครับ มันไม่ชอบเนาะ เราชอบ RA2 เราเล่นมาตั้งแต่นู่นครับ เพราะว่าทุกวันนี้เราก็เล่นของ patch CNC เนาะที่เล่นออนไลน์กันอยู่ครับ CNC นั้นไม่ใช่ของผู้พัฒนาเกมโดยตรงครับ เป็นแค่ของกลุ่มคนที่เขาสร้างขึ้นมาให้เล่นออนไลน์ด้วยกันเฉยๆเนาะ เป็นแค่ patch ตัวหนึ่งครับ CNC ไม่รู้ว่าทาง EA จะสนใจหรือเปล่าเนาะ บางคนก็บอกว่าอยากให้ทำการทำให้พวก AI อะไรยากขึ้นแล้วก็ add พวก unit ต่างๆเข้าไปครับ มันจะอารมณ์คล้ายกับ mod ครับว่าส่วนใหญ่เกม Red Alert นี้มันจุดเด่นอยู่ที่ mod ครับเขาสร้าง mod แยกขึ้นมาเยอะมากครับ ทั้ง Metal Omega หรือว่า mod อะไรต่างๆเนาะ เยอะมากครับ ก็น่าสนใจไปอีกแบบนะครับ อู้อันนี้เราจะได้เห็นเกม Red Alert 2ในฉบับไหน หรือว่าอาจจะไม่เห็นเลย อาจจะต้องทนเล่นของ CNC หรือว่า Metal Omega ไปยาวๆ อันนี้ก็ไม่รู้เนาะ โอ้น่าสนใจครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวประมาณนี้แหละ ต้องรอดูครับว่า เราจะได้เห็น Red Alert 2ในฉบับไหนเนาะ อาจจะ remaster หรือว่ารีเมคหรือไม่ก็เล่นของเดิมไปครับ แค่นั้นแหละ ไปแล้วครับ มาบอกแค่นี้ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย